สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่โฮชิโน่นะ โฮชิโน่รีสอร์ทฮอกไกโดนะคะ
ดาว อ่ะป๊าป๊าสั่น
อันนี้เราอยู่หน้าอะไรคะเนี่ย หน้าอะไรคะ
คิดสับ
Kids Club เหรอคะ Kids Corner นะลุยเลยค่ะ
คิดสับ
Kids Club มีอะไรบ้างคะเอาลุยค่ะโอ้เขาต่อไม้กันเหรอ
ไปต่อบ้าง
ฮะ ไปดิ เนี่ยเหรอมีไม้อย่างเงี้ยเหรอฮะ โอ้ต้องไปเอาตรงนู้นเปล่าไม้เยอะหน่อย
โอเคตัดตรงนี้แหละ
โอ้โหเจ๊จะกายทำอะไรกันเหรอคะ นะทำบ้านเหรอคะ
ทำตึก ยอดใหญ่ทำตึกเจ
ไม้จะพอเหรอเนี่ย ไม้จะพอเหรอเนี่ย ฮะ ไม้ไม่พอแน่เลย
กายไปขนมาอีก
กายไปเก็บไม้มาเหรอกายเป็นแผนกเก็บไม้เหรอ
ไม้แล้วก็สร้างของตัวเองต่อไปด้วย
โอ้โหต่างคนต่างทำนะสวยงาม นี่อะไรคะเนี่ย ฮะอะไรคะเกส
ตึกอะไรสร้างไปสร้างมา
ตึกเหรอคะ เจเจนี่ไม่ไปเก็บเองนะคะฮะ
ทำไปเก็บ
<laughs> กายเป็นไงคะ บ้านกายเหรออ๋อ เป็นไงบ้านกาย เอามาเติมของเจเจเหรอ ป้าว่ามาช่วยกันสร้างอันเดียวไหมจะได้สูงหน่อย
ไม่เอาเดี๋ยวไปทำพัง
ฮะ นี่บ้านอะไรคะกาย อันนี้คือยังไงครับทำไมป๊าดูว่ามันมั่วๆครับฮะ มาโอ้มีใส่กระเป๋าด้วยครับโอ้โหเจเจใส่กระเป๋ามา
มีไม้อย่างเพียงพอ
อุ้ย
โอ้ยแก
อุ้ย อุ้ยโครงสร้างพังเลย
เหยียบ
เอา มาป้าซ่อมให้ไม่ต้องโกรธ เหรอคะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เจอไก่ขว้างดาวกระจายทีเดียวเป็นไงคะฮะ
หนูจะทำใหม่หมดเลย
แหวงเลยค่ะ เอาทำไมหมดเลยเหรอคะเอ้าเหรอทำไมอ่ะ ช่วยกันดีกว่าไหมจะได้เอาอันหนึ่ง
ไม่เอา กายมือพัง
<laughs> ทำไมต้องทำใหม่ด้วยอะคะ ฮะ
เพราะมันไม่สวย
Kids Club ที่นี่นี่วุ่นวายดีจริงๆเลยนะคะ เด็กฝรั่งเพียบค่ะ มาแล้วเด็กฝรั่งมาเล่นด้วยแล้ว มานัด อันนี้ทำแบบเดิมเหรอคะ อ๋อแบบเดิมเอากายทำอะไร
ห้ามป่านะ ไม่ว่าจะป่าใส่ของตัวเองหรือของคนอื่นห้ามป่า
ห้ามปากันนะคะ สุมหัวกันค่ะ ฮะ
ตัวไปช่วยวางหน่อย
ช่วยยังไงช่วยอย่างนี้เหรอวางงี้ป่ะ ใช่ไหม กายมาช่วยกันวางไหม
ไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะฮะ
กายมือทำพังอ่ะ
อ้าวเหรอ จะสูงไหมคะเนี่ย
ก็จะทำให้หมดไง
ทำสูงเลยเหรอคะ
เราทำลงมา
ไหนคะโรงพยาบาล <laughs> นั่นโรงพยาบาลตรงไหนฮะอ๋อมีไม้กางเขนใช่ไหมคะ ฮะ สูงเกตมันแลดูเริ่มสูงแล้วเริ่มหวาดเสียวนะฮะ ฮะ ฮะเริ่มสูงไหมคะ ป้าช่วยค่ะ มันจะถล่มไหมคะ
เอานี่ออกก่อน
ฮะมันจะถล่มไหมคะ <laughs> ก็ก่อสร้างเองแล้วถล่มด้วยแล้วเมื่อกี้โยนมาอย่างเร็วเลยชัวโดนตึกเจเจ <laughs> แต่เจเจก็โวยเยอะไม่ได้เพราะว่าน้องเป็นคนแผนกเก็บไม้มา <laughs> ใช่ไหม <laughs> นี่กี่ชั้นแล้วคะได้นับไหมคะ ฮะมาม้ามาดูดิเริ่มโอ้อย่าเป่าค่ะ
มาม่า
อย่าเป่าค่ะ <laughs> แผนกเก็บไม้อะครับกายเป็นแผนกหาไม้มาส่วนเจเจ นี่ก็แผนกอะไรคะเนี่ยฮะ <laughs> โอ้เจเจกายอย่าเป่าครับ เดี๋ยวล้มครับ ปิดเลยไหม
ไม่แข็งแรงยังไม่ปิดยังไม่ปิด
ยังไม่ปิดเหรอ
ต่อก่อน จะลองต่อให้หมดกาย
ไป อ้าว
อย่าตึกมันทะลุ
พอแล้วแหละกาย
จะได้กี่ชั้นคะเนี่ยป๊าป๊าสงสัยมากเลย
มันเรียงถอยหลังอ่ะมันอาจจะถล่มแล้ว
ฮะ
เอ็นมาแล้วหน่อย
มันเริ่มเอียงแล้วค่ะเดี๋ยวสักพักสมดุลเสียเนี่ย ก็จะเริ่มล้มแล้วค่ะ จะสูงเท่าตัวเองไหมนะ
จะทำให้ลองสูงเท่านะ จะพยายามดูนะ
ลองดูสิ เอาไม้มาให้แล้วค่ะโอ้แผนกเก็บไม้สามัคคีกันขนาดนี้ต้องสูงขึ้นแน่ๆเลยค่ะ สามัคคีกันดีแล้วนะคะอย่าทะเลาะกันนะคะ หนุ่มๆหนุ่มๆก็เล่นอะไรกันครับป๊าม้า โอ้นั่นแหล่งไม้เลยค่ะแหล่งไม้เลย วิ่งกันแล้วค่ะ แล้วถ้าพวกผู้ชายพวกนั้นมันวิ่งมาชนของเกสล้มเกสจะทำไงอ่ะ ฮะ
เราวาดอารมณ์ขึ้นแน่ๆ
ฮะ อุ้ยนี่แผ่นดินไหวด้วยนะเนี่ย
ต้องรีบทำก่อนนี้มันจะถล่ม
เออ <laughs> เอามาช่วยหน่อยเร็ว ช่วยหน่อยเร็ว
ช่วยยังไงอ่ะ
ช่วยยังไงช่วยต่อสิ
มาช่วยหยิบไม้ให้ ตอนแรก รู้สึกว่ามันจะสวยๆ ตอนนี้มันเริ่มจะเละแล้วเนี่ย
ตอนนี้มันเริ่มจาก โอ๊ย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 เป็นไรไหมคะ เป็นไรไหม ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวพังนะคะ
เอามาทำให้
พอแล้ว
<laughs> พอแล้วเหรอ เอ้ยเอาอีกดิ เอาแค่นี้เหรอคะอ๋อสรุปแล้วถุงเท่าหัวไหมไม่เท่านะ ไม่เท่าเลย
ถล่มตึก
อารมณ์เลยอะคะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหเอาถล่มตรงฐานดิมันได้ลมเยอะๆโอ้โหถล่มอย่างเงี้ยโอ้ยโอ้ยโดนขาป้า
ไม่เอาไม่เอาถล่มวนๆมา
โดนขาป้าเดี๋ยวไปหลบหลังกล้องก่อนไอ้ไปหลบ วิธี ทำอะไรกันคะเนี่ย โอ้อย่างนี้เหรอคะอุตส่าห์ทำตั้งนานค่ะโอ้โหกาย กายมาช่วยถล่มเร็ว
โอ้ยไม่โดนเลย
กายมาช่วยถล่มเร็ว โอ้พังแล้วพังโอ้ย อ่ะนี่สรุปนี่มา Kids Club นี่มาเล่นอะไรคะมาเล่นพังตึกอะคะอ่ะ bye bye เพื่อนๆก่อนแล้ว bye bye
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย